มาพี่พร้อมละ
มาพร้อมแล้วน้องพร้อมยัง
พร้อม
งั้นเรามาแข่งกันเลยดีกว่า พี่ชิวพี่ชิวแน่ใจเหรอพวกมันอาจจะแรงกว่าเดิมอ่ะ
แรงดิแรงกว่าเดิมแน่ก็ช่างบอกว่ามอเตอร์นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ไปลองกันแต่ก่อนอื่นอะต้องชาร์จแบตก่อนอะแบตหมดเกลี้ยงเลยอะ
พี่ชิวแล้วแม่รู้ไหมอ่ะว่ารถไปทำอ่ะ
ไม่รู้หรอกบอกก็โดนดิ
พี่ชิวเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวพี่ชิวอ่ะเอารถไปชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอารถมาแข่งกันเอาไหมเดี๋ยวหนูก็ขี่คันเล็กของน้องเองแล้วเดี๋ยวให้เจ๊อ่ะขี่พ่วงเอาไหมล่ะ
เอาดิแต่พี่ว่างานของพี่อะก็แรงที่สุดละ
โอ้พี่ชิวอย่าขี้หมูด
เจโมหรอกเอางี้เดี๋ยวกลับไปชวนแข่งกัน
ิ ได้พี่ชิวไป
พี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าไปโมใหม่อะมันจะแรงแค่ไหน
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันอะจะแรงขนาดไหน
อืมไงก็แรงนะ
ใช่เหรอพี่ชิว
ดูดิ เออ เออได้แรง
เดี๋ยวเอากลับไปใช้แบตก่อนแล้ว
น้องแม่หลับไปเถอะ
เจ๊เราไม่ทำงานก่อนเหรอที่แม่สั่งไว้อะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้น้องเวลาเหลือเฟือ
เอางั้นเหรอเจ๊ ปะงั้นไปกัน
แต่พี่แข่งไม่ไหวแล้วดิ อยากเป็นที่หนึ่งละ
โอ้พี่ชิว
โอ้เกือบชนแล้วเราไปไหนกันมาเนี่ย
ก็พี่ชิวดิแอบเอารถไปทำมา
อืมใช่ไหนพี่ว่าจะกลับไปชาร์จแบตอะแล้วจะลองมาแข่งกันดูว่าคันไหนแรงที่สุด
ใครก็รอพี่ชิวเอาดิเอาดิ
งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่กลับไปชาร์จแบตก่อนแล้วค่อยมาแข่งกัน เออแล้วแม่ทำอะไรอยู่วะ
อ๋อแม่เหรอโอกาสดีเลยแม่กำลังหลับอยู่
เอ๊ จังหวะพอดีเลยมอเจาะ
ใช่ไป
ป่ะ
ตอนนี้ไปทำอะไรมาบ้างอะ
ไม่รู้อ่ะถ้าหมอเปลี่ยนมอเตอร์มาบอกว่าตัวนั้นแรงที่สุดแหละ ไหนพี่เราจะลองแข่งกันดูไง ตอนเนี้ย แม่หลับปุ๋ยเลยพี่ชาละประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะคงจะได้พอดี เอ้าขิงน้องหายไปไหนอ่ะ
ใช่เจ๊แต่น้องไปไหนอะ
อ๋อ น้องอะเหรอ
น้องอยู่นี่
นี่ไง น้อง
เฮ้ยเจ๋งแฮะแอบไปด้วยแต่ไงแอบแม่เนียนเลย
ไม่ใช่แค่เนียนนะพี่ชิวเนียนกิฟเลยมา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 แข่งกันได้แล้ว
มาพี่พร้อมละ
มาพร้อมแล้ว น้องพร้อมยัง
พร้อม
งั้นเรามาแข่งกันเลยดีกว่า
เอาเป็นไรเนี่ยเพิ่งจะทำมาเอง เอา บิดได้ไปแล้วว่า โหถ้าช่างมองตัวใหม่ล่าสุดแรงใช่ไปยังไม่ได้เลย โดนหลอกแล้วมั้งเนี่ย พัง โหแล้วเป็นไรเนี่ย
พี่ชิวรถเป็นไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
แล้วทำไมพี่ชิวไม่ใช้น้ำมันไดเกียว ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ฮะคุณคุณนะเนี่ย
เจ๊มันในโฆษณาเลย
เออพี่ก็คุ้นๆ
<laughs> มันติดหูมา เออ แล้วนี่เป็นไรอ่ะรถอ่ะ
ไม่รู้อ่ะขับอยู่ดีๆอ่ะมันก็บิดได้ไปแล้วอ่ะสงสัยโดนช่างหลอกอ่ะ งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนสกูตเตอร์แล้วกันแล้วเขามาแข่งกันใหม่ มาเลย พี่พร้อมละ
มาพี่ชิว
มา น้องพร้อมลุย
จัดไป
พวกเราสวยแล้ว
สวยดิพี่ชิวพี่ชิวรดน้ำต้นไม้ยังอะ
ยังเลยดิ
เขาก็ยังไม่ได้ล้างจานเหมือนกัน
น้องเตือนแล้วนะ
งานที่ให้ทำอ่ะทำกันยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยแม่
กะว่าเล่นให้เสร็จก่อนอะเดี๋ยวไปทำนะแม่
เฮ้อยังไม่ทำหรอแม่ใช้ให้พวกเราทำตั้งแต่บ่ายแล้วแล้วนี่มันจะมืดอยู่แล้วยังไม่ทำกันอีกนี่มาโดนคนละทีสองทีดีมั้ง
มีใครโดนตีไหม
ไม่อะ
ไม่ก็เพ่นดีลอยแล้ว
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอเด็กพวกนี้